อาเจ้เล็กนะครับร้อยล้านนะครับ เปิดร้านทองนะครับ ทองเต็มบ้านเลยนะครับ <laughs> อย่าบอกใครอันตราย <laughs> ชชช่วงนี้ทองบาทเจ็ดหมื่นแล้วจะได้บอกใครนะครับ มาเลยครับ เดี๋ยวเจ๊เล็กมาปล่อยของถูกๆนะครับ ให้เรานะครับได้สะสมกันอ่าให้เราได้สะสมกันมาเอารายการที่หนึ่งชักขึ้นมา ขายกันถูกๆเลย
ดูไอ้ไอ้
เอาอะไรก็ได้
ดูไอ้ที่กล้องนี่ก่อนนะ
เอาเจ๊เล็กนะครับ เจ๊อย่าบอกใครนะว่ามีทองเยอะไม่ได้อันตราย
ไอ้
<laughs> อ่ะโอเค มาแล้วครับนี่ครับแบงค์สิบบาทนะครับทรงม้าโบราณนะครับ ผ่านใช้จริงของแท้นะครับอ่าเจ๊เล็กครับคือขายนี่คือเราจะเอาแบบขายได้หรือขายไม่ได้อะครับ จะเอาแบบขายได้หรือเอาขายไม่ได้ เอาแบบขายเอาแบบขายได้ใช่ไหมถ้าขายได้นะครับใบหนึ่งนะครับก็จะอยู่ที่ห้าสิบฟรีส่งเก็บเงินปลายทางนะครับใครอยากซื้อของเจ๊เล็กนะครับใบละห้าสิบนะครับฟรีส่งครับเก็บเงินที่ปลายทางนะครับสามใบนี้ครับเจ๊เล็กแบ่งให้เนาะแต่ถ้าเจ๊เล็กมาขายเป็นหมื่นเป็นแสนน่ะเขาก็มีสมองคนซื้อเขาก็ไม่เอา
ต้องขายได้ เออ เออ
ถูกไหมเพราะเจ๊เล็กก็ไม่เอาถูกไหม
อืม
โอ้เจ๊เล็กก็ไม่เอาคือแบบว่าใจเขาใจเราเนาะหมายถึงว่าถ้าเกิดใครเอาแบงค์เนี้ยมาขายให้เจ๊เล็กเจ๊เล็กซื้อซื้อลงไหมห้าสิบ
เออ
วิ <laughs> ความความ
ห้าสิบบาทเหรอ
ใช่ใช่ใบละห้าสิบนี่ซื้อลงไหม
เอาไปห้าสิบบาท
เออหมายถึงว่าถ้าเขามาขายให้เราอ่ะคนอื่นอ่ะมาขายให้เราอ่ะเราซื้อลงไหม
ไม่รู้ไม่รู้จะเอาไปทำไมไม่อยากไม่
เอออุ้ยห้าสิบบาทก็ถูกมากนะเขาซื้อกันเยอะแยะเนี่ยทั้งประเทศไทยเนี่ยทั้งประเทศไทยเขาก็ซื้อกันเยอะแยะเลยติดขายได้ทุกวันเลยเนี่ย อ่าโอ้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 เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจอคว่ำอีกไม่ได้ ถ้าคุยกับเถ้าแก่ร้อยล้านเราต้องค่อยใจเย็นๆ <laughs> เจรจาธุรกิจกับเถ้าแก่ร้อยล้านเนาะนี่ไงก็คือใบเนี้ยถ้าเกิดมีคนมาขายเจ๊เล็กใบห้าสิบซื้อไหม
ไม่เอา
ไม่ซื้อแสดงว่าเจ๊เล็กต้องลดถูกส่วนนี้คนสี่แสนกว่าคนมองอยู่เนี่ย
เออ
คนสี่แสนกว่าคนมองอยู่
ว่าอะไร
<laughs> ขายไหม
ไม่ให้
นี่ขายไหมห้าสิบขายไหมของเราเนี่ยห้าสิบขายไหม
น่าจะไม่ขายแล้ว
อ๋อห้าสิบยังเสียดายครับ
เออ
เนี่ยธรรมดาเศรษฐีเป็นร้อยล้านก็ไม่มาขายของอะไรกันห้าสิบบาทแล้วครับอ่ะเก็บเก็บเก็บเศรษฐีร้อยล้านเก็บก่อน
แล้วแล้วถ้าถ้าเป็นเหรียญอ่ะเป็นเป็นเป็นเหรียญเหรียญโบราณเหรียญเหรียญ
ฮะ เอาเหรียญทองคำมาขายเลยบาทละเท่าไหร่แล้วตอนนี้บาทละเท่าไหร่นะ
หกหมื่นเจ็ด
หกเราเจ็ดหมื่นแล้วอืมเอาเหรียญทองคำมาขายก็ได้นะ
เหรียญทองคำไว้มันมันขึ้นเห็บอ่ะ
<laughs> โอเคนะครับเพราะว่าเจ๊เล็ก
แล้วจะให้ดูเหรียญอ่ะให้ดูเหรียญเหรียญเอาไม้
จะ ได้ได้ดูดูได้นี่คนเห็นสี่แสนกว่าคนเนี่ยรอเจ๊เล็กอยู่เนี่ยมาเร็วมาเร็ว
เลอ
คนตั้งสี่แสนเจ็ดหมื่นคนรอดูอยู่เนี่ย
ตายตายนี่ต้องพูดอย่างนั้นเหรอ
ลูกค้าเยอะแล้วก็ขายดีด้วยนะโอเคครับ
เออ ดังเออ
คือตอนนี้นะครับเจ๊เล็กไม่ขายก่อนนะครับแต่ตีขายนะครับนี่ก็คือสินค้าเนาะที่เพื่อนๆฝากขายมานะครับใบละห้าสิบฟรีส่งเก็บเงินปลายทางครับ
หลวดเลียด